โอ้ย ฟ้าเอ้ยฟ้าห้อง ความ อย่าลืมความที่อายว่าละ แล้วบัดนี้แม่นว่าเป็นยังอย่าสุลืมคำที่อายได้เคยเว้า ต่อพานา ต่อพานา ฮาอ่อยฮาอ่อย โอ้โอ้ โอ้ ไอ ละนำ แล้วบัดนี้ฟังผมขอยกนี้เว้าอ้อยแก่นพญา พระสนุกพาเพิ่นเกินก่อนออกมาเบา ขอประทานแน่เด้อเจ้าบาดย่ามผมคนความเก่าตอนผมมีครูสอนแม่นะคอนแต่ก่อนมา เมียถือพาลูกข้าทองถึงเวลา9 เดือนผ่านท้องแก่มาก็ได้ออกลูกหน่อยเมียนอนแป้นแม่สะแนน เมียผิงไฟกินน้ำห่อนคอนคอนผมคิดว่าอยากหาป่ามาออมต้มพี่แกงสมดอกสู่เมีย ขาดคนพายให้มองหาคนพอได้ซอยเอาน้องเมียของข้าน้อยเอาน้องเมียของข้าน้อยพายเหือให้เบิ่งกันนา เน็ต เน็ตเอ้ย
แม่นหยังอ้าย
ไอ้ว่าสิไปตึกแหหาป่ามาต้มออมให้เจ้ากินพ่อเด็กย่ามสดน้ำฮ้อนๆมันคือสิบำรุงน้ำนมดีสั่นดอกพี่ว่า
ดีได้อล่ะเพราะว่าน้องบ่ได้กินต้มปลาพ่อใหญ่มาหลายมื้อล่ะ
แมน เมียออกลูกไม่ได้กินแซ่บๆคือสิบำรุงน้ำนมดีสั่นดอกพี่ว่า อันว่าเสี่ยวหน้าสาวหันแม่ไปค่ายเหือให้เจ้าสิว่าจังไหนล่ะเถา
พี่เอ๋ยน้องนี่เห็นดีด้วยบ่ขัดใจแม่แต่น้อยน้องที่คอยอยู่บ้านนั่งคอยตาวมา อาคือมาตบมือให้นางเอกแน่ ขอบคุณค่ะ
อีแม่ผู้นางข้างหลังแล้วว่านั่งเอกแล้วสมาผู้แหล่แต่ว่า แหล่กระซางมันเนาะ
แต่ใจกาอยู่บ้านบ่มีผู้ที่คอยเกลือเด้อพี่เด้อไปลงเรือหาป่าให้ตาวมาเจ้าขึ้นบ้าน ชบาเอ้ย โอ้ ป้าถูกผู้บอกว่าแต่เป็นผู้แสผู้สาวก็ดีเว้าโป๊กโป๊กว่านี่แม่ เป็นหยังให บ่เตรียมเอาของไปพายเรือซอยพี่อ้ายสันดอกได้ปลาพ่อต้มพ่อแกงละไก่เฝ้ามาเด้อ อ๋อ อีนี่เจคือว่าเนี่ยไปพายเรือซอยพี่อ้ายคมศรสองเสียงสันบอก เออเพิ่นบ่มีผู้ซอย ไปกับไปเดี๋ยวให้น้องไปพัดสินกันเด้อ
แล้วบัดนี้เอาพอแต่เตรียมของในพระนาสาวงยางลัดไปทางแม่น้ำเหือลอยละลองลัง บอกน้องเมียเบาอิงอ้อยให้เจ้าคอยจับพายได้ลัดลาไฟสีบายเอาเฮละวานลงนิ่งเนา หน้าสาวพายเหือเจ้าลงในหนองกลางอ่างผมเลยเฝ้าวิ่งหนีเอาแหห่างละวานลง จักว่าเหไปของแนวใดบ่หูปอง ลองจับดึงกะบ่ขึ้นได้ดำน้ำละมุดลง ปลดแหขาเครือไม่สับเจ็ดกะเลยโพปาดติดโท เกาะหัวเหือหยุดไว้ใจข่อยสิมุนพัง อเนจจังหน้าสาวางตีนสินมัวจับไพ่บ่เหลียวซอง บัดว่าดองเต่าห่างอยู่ทางใต้บ่อละวัง บู
หือ ปะบูติพี่อ้าย
บู
เสียงปลาเป้า บูได้ปลาบูละบ่หือ คือสิต่อสมควรเบิ่งท่าที่ตะลึงคาง ต่อพ่อแกงพ่อต้มหรือใดโลคือทำปีตาตื่น บึนขึ้นมาจากน้ำบึนขึ้นมาจากน้ำเกาะเหือไว้เฮ็ดอีหยัง หือปลาหยังเกาะพี่อ้ายอุ้ยคือสิโตใหญ่เนาะ
บู
ปลาบูติพี่อ้าย
ปาติโทเกือบเป็นโซเซลมเดือจบลง แม่น้ำแกงน้องเหือกไม่ลมแบงหาแค่ฝอยคอยของผาดแปวสู่คนหน้าอยู่เหือ กูมาหน่อยใจได้อกสิเพ พระมุงหน้าคนสวยทำให้คนอยู่น้องน้ำไก่ป่าเวน อดเด้อใจเบิ่งอย่าแต่ง บัดเห็นตอนทองคำ โอ้ยนับว่าหลายเดือนมาตั้งแต่เมียมีทอง บัดนี้บอกเคยนอนกับน้องสาธุ ครับผมขอบคุณครับ บัดนี้บอกเคยนอนกับน้องนี่เมียแพงจักเถื่อ ย้อนเมียมีลูกน้อยคอยมือได้นั่งหิว ย่านแต่เป็นตาคิ้วข้างตายขาแม่น้ำใหญ่ คือหน้าสาวมาเห็ดใจดอกเต้าอยู่ใต้ใจสิมังบัดพบเห็น เป็นจังไหนก็ตามแล้วขอเป็นแล้วหยุ่มใจขึ้นทนอยู่บ ได้ ใจอยากเมียงอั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 ง ให้สวงเมืองนนนั้น หาออก หาออกโอ้ย โอ้โอ้ โอ้ ไอ ละดำ จบสลาลำครับ อันนี้คือก่อนพี่ไอ้กับนางสาวนะครับเป็นก่อนลำของประวัติงามศรี กับบางหันเป็นลำสังวาสอุบลเด้อแม่เด้อถ้าลำอุบลเนี่ยต้องเอื้นหาฟ้า แต่ว่าลำขอนแก่นเนี่ยเอื้นหาอย่าง หมอลำขอนแก่นขั้นสมัยแต่เก่าแต่กี้ต้องยกให้ปฐมบันเทิงศิลป์เนาะแม่เนาะกับอุ้ยลำเรื่องเรวตะลีลาวดีจังสี่อุ้ยผู้เฒ่านี่น้ำตาย่อยน้ำยา ครับเอาเป็นว่ามื้อนี้เวลามีบ่หลายคมสอนสิขออนุญาตล่ำรับบทเป็นลีลาวดีจักน้อยหนึ่งก็แล้วกันเนาะแม่เนาะ ครับผมครับอีแม่เตรียมผ้าเช็ดหน้าเด้อโศกได้บาทเนี่ยให้ได้บาท <laughs> อ่ะเดี๋ยวเปลี่ยนเศร้าแค้นก่อนครับ
โอ้ หลวงพี่เลวัด โอ้ แม่หลวงพี่เลวัดบอกคะ ลีลาวดีดีใจเหลือเกิน หลวงพี่เลวัดไปเห็นอย่างมาก คือดำคือแหลบแท้
เดี๋ยวก่อนสิกา อาตมาน่ะบ่แม่นเรวัตคือเจ้าดอกเจ้าจำความผิดแล้วล่ะ
หลวงพี่เลวัด หลวงพี่เลวัดอย่าตัวลีลาวดีเลย แม่หลวงพี่เลวัดสิปลอมตัวมาจากไหนลีลาวดีก็จื้อได้เจ้าค่ะ
เนวัดปากบ่ได้ มันแนมอังในสวงอกไผ่เดโนสิเป็นคนว่ายกให้สวงใจเข้านี้ พ่อแม่เอ้ยว่าที่นี่ไก่หน้าพันมาเจออีกคือเก่า อีกคือ เก่า โอ้ยเดนอนี่สัมพันธ์สองเฮา ลาวดีนาคน้อย ไผโอ้ยจอบเป็นบ่มา สาธุ หูบ่นอลาวดีลา ว่าหลวงพี่เลวตา ทรมานทางใจกับบาปโอ้เฮงแล้ว สัมพันธ์มาเนาะเป็นแป้วโลกทั้งกายควันมาทาน เดี๋ยวนี้หลวงพี่เป็นเบาหวาน อาตมาเป็นเบาหวาน อย่าหัวที่หลัง ลีลาวดีอาตมาบ่คือเก่าเด้ หลังจากเป็นเบาหวานแล้วบ่จักความดันบ่จักโรคนั่นโรคนี้ กับหลั่งเข้ามาหาอาตมา ลาวดีเอ้ยเดี๋ยวนี้หลวงพี่เป็นเบาหวาน ทรมานมานี่หลายปีได้ดอกผ่านมา หมอยาดีอยู่ในโจกโลกป่า เอามาซอยเยียวยา มารักษาอากายเฮาก็บ่เศร้า ลงได้ หูเคยใส่ตาเคยแจ้งเคยมีแหงแต่คำก่อน เดี๋ยวนี้ขากะเลยอ่อนนอนบ่หลับกินบ่ได้ มันเป็นหายกว่าแต่ละอัง หนอนาง หนอ ฟังหลวงพี่มาจา ว่าหลวงพี่เป็นเบาหวาน หลวงพี่ มาเป็นตาลีโตนแท้ มันแสนที่ทรมาน โรคเบาหวานลม เรา ทั้งสีสันของเจ้า กะลอยลาบ่ปุดปอง สาธุ ครับขอบคุณครับ ที่แต่เศร้าแต่มองแนมหาบนที่ยองว่างามนั่นก็บ่มี หลวงพี่เอ้ยโลกเบาหวานว่านี้
ให้หลวงพี่สบายใจ เดี๋ยวนี้มีสมุนไพรน้ำสาลายแดงคนความยอ
ขายยาเจ้าของหรือเปล่า
ทางบ้านยอของน้อง เมืองยโสของน้องเขากินกัน ทุกพื้นที่ หลวงพี่เอ้ยคันสิคันว่ามี ลาวดีนาดน้องสิซื้อให้แม่นถวาย หลวงพี่เอ๋ย
โจ้สบาย กราบขอบคุณขอบคุณหลายๆก็แล้วกันเนาะสาธุบุญพี่น้องให้รางวัลน้ำใจมากนะครับขอบคุณขอบคุณอย่างสูงก็แล้วกันครับผมเสียไว้สำนีเนาะพระอาจารย์เนาะ